ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ kmm-th กันแล้วนะคะสำหรับใครคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ข้อมูลการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นบริการแนะนำรวดเร็วนะคะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ แต่ก็ดูด้วยเนาะ เพราะว่าอันนี้มีหลายบริการรวมกันไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้เราก็จะเลือกเป็นเพิ่มไลค์ก็เลือกเป็นถูกใจโพสต์เป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ โพสต์ตรงเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์นะคะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 ไลค์นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้งานใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง มาเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย เราก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะ แล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะจากแอปอั่งเปา Wallet นะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะคะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ ส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพนะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะไปดูยอดไลค์โพสต์ของเรากันเนาะ ก็โพสต์นี้นะคะยอดไลค์อยู่ที่27ไลค์นะคะก็คืออยู่ตรงนี้นะ มี27ไลค์เนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะจากเมื่อกี้เนาะยอดไลค์ของเรานะคะมีอยู่แค่27ไลค์เองนะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น133ไลค์กันแล้วนะก็แทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยเนาะสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะยังไม่ถึง 2-3 นาทีเลยนะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็ไวมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะคะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจค่ะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ